สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงการยกเลิกพร้อมเพย์สำหรับใครที่ผูกเลขบัตรประชาชนไว้กับบัญชีธนาคารกรุงเทพนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สอง วิธีนะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ ใช้สมุดบัญชีและบัตรประชาชนตัวจริงติดต่อธนาคารกรุงเทพทุกสาขาเพื่อยกเลิกพร้อมเพย์นะคะ วิธีที่สองคือการยกเลิกผ่าน iBanking นะคะ ใครทำ iBanking ไม่เป็นยังไงเดี๋ยวจะมีลิงก์ข้างล่างให้นะคะ เสร็จปุ๊บ หลังจากเราเข้าระบบ iBanking เสร็จปุ๊บนะคะ ให้เราเข้าเมนูกำหนดค่านะคะ หลังจากนั้นดูตรง ตั้งค่าบริการพร้อมเพย์นะคะ ให้กดลงทะเบียนพร้อมเพย์เสร็จปุ๊บ ให้เราคลิกตรงเลขบัตรประจำตัวประชาชน หลังจากนั้นให้เราดูตรงข้างล่างนะคะ จะมีสามเมนูให้เรากดยกเลิกพร้อมเพย์นะคะ แล้วก็กดยืนยัน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการยกเลิกพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ หากใครไม่เข้าใจหรือมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ส่วนใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของธนาคารกรุงเทพ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เหมือนกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ